สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูแจนนะคะ ในตอนที่แล้วนะคะ นักเรียนได้รู้จักฟังก์ชัน ผ่านการทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันกันไปแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ ครูแจนนะคะ จะพานักเรียนนะคะ ไปรู้จักกับฟังก์ชันให้มากขึ้นนะคะ ว่าดูยังไงเราถึงจะบอกได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันหรือเปล่า และฟังก์ชันเราสามารถหาค่าของเขาได้ไหมนะคะ ในวันนี้เราจะได้รู้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทบทวนกันก่อนค่ะ เรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ ในตอนที่แล้วนะคะ เราได้ทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันกันไปแล้วนะคะ และเราก็ได้รู้จักกับฟังก์ชันแล้ว ซึ่งฟังก์ชันก็คือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่านะคะ ก็จะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องกันเพียง1ค่า หรือที่เราพูดง่ายๆก็คือ x 1 ค่าก็จะมี y 1 ค่าเท่านั้นนะคะ ซึ่งในกิจกรรมนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าความสัมพันธ์ที่เราทำไป อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ความสัมพันธ์ที่เราแสดงอยู่ในรูปของสมการทั้ง 3 ข้อนี้เป็นฟังก์ชันด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักฟังก์ชันเพิ่มเติมกันต่อเลยนะคะ ถ้าคุณครูนะคะให้ f เป็นชื่อของฟังก์ชันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย การกำหนดชื่อของฟังก์ชันนะคะนักเรียนเรานิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ นักเรียนอาจจะใช้เป็น f เป็น g เป็น h ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เดี๋ยวคุณครูเริ่มจาก f ก่อนนะคะ จะได้คุ้นชินกันนะคะ ในกรณีที่ f เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันนะคะ และค่าของ y ขึ้นอยู่กับค่าของ x นะคะ จะเขียนแทนด้วย y เท่ากับ f แล้วก็มี x อยู่ในวงเล็บแบบนี้นะคะ และเรียกเจ้า f ที่มี x อยู่ในวงเล็บนี้ว่าค่าของฟังก์ชัน f ที่ x นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ f ที่มี x อยู่ในวงเล็บเนี่ย เราก็จะอ่านว่า f ของ x หรือ f(x) นั่นเองนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้ครูบอกว่าเราสามารถตั้งชื่อฟังก์ชันของเราได้ใช่ไหมคะ ถ้าชื่อของคุณครูเปลี่ยนใหม่ค่ะจาก f เป็น g นะคะ เราก็จะเขียนแทนได้ด้วยเป็น y เท่ากับ gx แบบนี้นะคะ g ในวงเล็บมี x ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะอ่านว่าเป็น g ของ x หรือ gx นั่นเองนะคะ จากการทำกิจกรรมเราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมา 3 ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะที่เราบอกว่าเป็นฟังก์ชันด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะลองนำสมการที่แสดงความสัมพันธ์นั้นนะคะมาลองเขียนในรูปของฟังก์ชันดูนะคะ อย่างข้อแรกนะคะเราได้ความสัมพันธ์ ว่า y เท่ากับเศษ x ส่วน 2 นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชัน และครูขอกำหนดให้ความสัมพันธ์นี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อ f นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น f(x) เท่ากับเศษ x ส่วน 2 แบบนี้นะคะ อ่ะลองดูต่อนะคะ ข้อ 2 นะคะ ความสัมพันธ์ y เท่ากับ 0.5x บวก 3 นะคะ ถ้าคุณครูให้ชื่อฟังก์ชัน g นะคะ คุณครูก็สามารถเขียนได้เป็น gx เท่ากับ 0.5x บวก 3 นั่นเองนะคะ หรือในข้อ 3 ค่ะ y เท่ากับ x กำลัง 2 เป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะ แต่คุณครูขอกำหนดว่าเป็นฟังก์ชัน h นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็สามารถเขียนได้เป็น hx เท่ากับ x ยกกำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน เอาละค่ะนักเรียน คุณครูจะมาชวนนักเรียนสังเกตต่อกันเลยนะคะ จากที่เราทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันนะคะ คุณครูก็ได้สมการแสดงความสัมพันธ์ในข้อ 1 ก็คือ y เท่ากับเศษ x ส่วน 2 กับข้อ 2 ก็คือ y เท่ากับ 0.5x บวก 3 นักเรียนสังเกตไหมคะว่า สมการนี้แลคุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นักเรียน สมการทั้งสองสมการนี้นะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b ได้ เมื่อ m และ b เป็นค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งสมการที่อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก b นี้นะคะ ใช้แสดงความสัมพันธ์เชิงเส้นนั่นเองนะคะ และจากที่เราทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันที่ผ่านไปนะคะ เราจะได้ว่าความสัมพันธ์ในข้อ 1 และข้อ 2 ของคุณครูนั้นเป็นฟังก์ชันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณครูก็กล่าวได้ว่า ความสัมพันธ์ในข้อ 1 และข้อ 2 ของคุณครูก็เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นด้วยนะคะ คุณครูจะสรุปอีกครั้งนะคะว่าฟังก์ชันที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ mx บวก b เมื่อ m และ b เป็นค่าคงตัว เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันเชิงเส้นค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะนักเรียน ความสัมพันธ์ y เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก 1 เป็นฟังก์ชันหรือไม่เพราะเหตุใด ในการที่เราจะบอกได้ว่าความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันหรือเปล่าเนี่ยเราจะต้องดูที่ค่าอะไรคะนักเรียน เราจะต้องดูที่ค่า x และค่า y ของเราถูกไหมคะ มีค่า x 1 ค่าก็จะต้องได้ค่า y เพียง 1 ค่าเท่านั้นถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองแทนค่า x กันดีกว่านะคะ ถ้าคุณครูแทน x ด้วยลบ1คุณครูก็จะได้ y เท่ากับลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก2คูณกับลบ1บวก1ก็จะได้ y เท่ากับ0นั่นเองนะคะ ก็จะได้ y เพียง 1 ค่าเท่านั้น คุณครูลองเปลี่ยนค่า x ค่ะ ลองเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ0ดูบ้างนะคะ เมื่อแทน x ด้วย0นะคะ คุณครูก็จะได้เป็น y เท่ากับ0ยกกำลัง2บวก2คูณกับ0บวก1ก็จะได้ y เท่ากับ1 y ก็ยังเป็นค่าเดียวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลองอีกสักค่าหนึ่งนะคะนักเรียน ถ้าคุณครูแทน x ด้วย1นะคะ ลงในสมการก็จะได้ y เท่ากับ1ยกกำลัง2บวก2คูณกับ1บวก1ก็จะได้ออกมาเป็น y เท่ากับ4จะเห็นว่า y ของเราก็ยังได้ออกมา1ค่าเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนนะคะลองแทน x ด้วยจำนวนใดๆนะคะ นักเรียนลองแทนต่อดูนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าค่า y ที่นักเรียนได้ก็จะออกมาเป็นเพียง1ค่าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทน x ด้วยจำนวนจริงใดๆ แต่ละค่าของ x ก็จะให้ค่า y เพียง1ค่าสำหรับความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้จึงเป็นฟังก์ชันด้วยค่ะนักเรียน จากตัวอย่างที่1นะคะ เราได้ว่าความสัมพันธ์ y เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก1เป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะชวนนักเรียนนะคะ ลองมาสังเกตกราฟของ y เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก1กันต่อนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากราฟของเขานะคะก็จะออกมาโค้งๆเหมือนที่ปรากฏอยู่บนสไลด์แบบนี้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ เมื่อ x เท่ากับลบ2จะให้ค่า y เท่าไหร่นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ นักเรียนจะเห็นเส้นแดงๆของคุณครูนะคะตรงนี้ นะคะ เมื่อ x เท่ากับลบ2จะได้ y เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าได้ y ออกมาเพียง 1 ค่าเท่านั้นนะคะ หรือเราลองดูที่ x เท่ากับ 1 ดูบ้างนะคะนักเรียน ลองดูนะคะ ตรงนี้ x เท่ากับ 1 นะคะ จะได้ y เท่ากับ 4 นะคะ ก็จะเห็นว่า x 1 ค่าก็จะได้ y ออกมาเพียง 1 ค่าเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นว่าค่า x แต่ละค่าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะทำให้เกิดค่า y ที่สอดคล้องกันเพียงค่าเดียวนะคะ นักเรียนลองสังเกตกราฟเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชัน นักเรียนสามารถสังเกตจากกราฟได้เหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนลองสังเกตกราฟของความสัมพันธ์ y ยกกำลังสองเท่ากับ x นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันหรือเปล่านะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนสักแป๊บหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันไหมคะ เราลองมาดูนะคะที่ x เท่ากับ 0 นะคะ เราจะได้ y เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน y เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ จะเห็นว่า x 1 ค่าได้ y 1 ค่า แต่อย่าเพิ่งมั่นใจค่ะว่าเป็นฟังก์ชัน เรามาลองสังเกต x ที่ตำแหน่งอื่นกันบ้างนะคะ เรามาลองดูที่ x เท่ากับ 4 นะคะนักเรียน x เท่ากับ 4 อยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูลากเส้นขึ้นไปหากราฟนะคะ จะเห็นว่า x เท่ากับ 4 ของคุณครูได้ y เท่ากับ 2 แล้วก็ได้ y เท่ากับลบ2นะคะ จะเห็นว่าเมื่อ x เท่ากับ 4 คุณครูได้ y ออกมา 2 ค่าค่ะ ก็คือลบ2กับ 2 x 1 ค่า แต่ได้ y ตั้ง 2 ค่าแบบนี้นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ y ยกกำลังสองเท่ากับ x ไม่เป็นฟังก์ชันค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นฟังก์ชันหรือไม่คะ คุณครูให้เวลานักเรียน 10 วินาทีค่ะ ไปค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียน ความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ปกติแล้วนักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันยังไงคะ ก็คือความยาวของด้านยกกำลังสองนั่นเอง ถูกไหมคะ ถ้าคุณครูนะคะให้ x แทนความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ให้ y แทนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คุณครูนะคะสามารถเขียนความสัมพันธ์นี้นะคะให้อยู่ในรูปสมการได้เป็น y เท่ากับ x กำลังสองนั่นเองนะคะนักเรียน และเมื่อนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเราลองแทนค่า x ลงไปนะคะเราได้ y 1 ค่า เราก็จะบอกได้ว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะ และเมื่อนักเรียนลองแทนค่าความยาวของด้านลงไปแต่ละค่าแล้วนะคะ จะเห็นว่าจะมีพื้นที่ y ที่สอดคล้องเนี่ยเพียง1ค่าเท่านั้นนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะจึงเป็นฟังก์ชันนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วก็ให้ f แทนความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็จะสามารถเขียนฟังก์ชันนี้ให้อยู่ในรูปของสมการได้นะคะ ก็คือ y เท่ากับ x ยกกำลังสองหรือ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะถามต่อนะคะว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 10 หน่วย มีพื้นที่เท่าไหร่คะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ มีพื้นที่เท่าไหร่คะ 100 ตารางหน่วยนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือหาจาก 10 ยกกำลังสองเท่ากับ 100 นั่นเองนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ จะมานำเสนอวิธีหาคำตอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือใช้เรื่องของการหาค่าของฟังก์ชันเข้ามาช่วยนะคะ นักเรียนทราบมาแล้วใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูอยากจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 10 หน่วย x ของครูคือความยาวของด้าน เพราะฉะนั้น x ของคุณครูก็คือ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าของฟังก์ชัน f ที่ 10 นั่นเอง หรือเขียนเป็น f 10 นะคะนักเรียน เราก็จะแทน x ด้วย 10 ลงในสมการ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน ก็จะได้เป็น f 10 เท่ากับ 10 ยกกำลังสองเท่ากับ 100 นะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 10 หน่วย ก็จะมีพื้นที่ 100 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 5 หน่วยกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราคือความยาวของด้าน x ของคุณครูก็คือ 5 ใช่ไหมคะตอนนี้ ดังนั้นเราก็จะมาหาค่าของฟังก์ชัน f ที่ 5 หรือ f5 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทน x ด้วย 5 ลงใน f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองก็จะได้เป็น f5 เท่ากับ 5 ยกกำลังสองเท่ากับ 25 เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว 5 หน่วยก็คือ 25 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนรู้การหาค่าของฟังก์ชัน เพื่อที่จะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูมีคำตอบให้จากตัวอย่างต่อไปค่ะ คิดให้หน่อยนะคะนักเรียน ลูกบาศก์ที่มีด้านยาว 4 หน่วยมีพื้นที่ผิวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เมื่อ x แทนความยาวของด้านนะคะ โดยที่ข้อนี้นะคะคุณครูมีความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้าน และพื้นที่ผิวของลูกบาศก์มาให้ด้วยนะคะ ก็คือ gx เท่ากับ 6x ยกกำลังสองนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนข้อนี้ ถ้าเรานะคะไปสร้างฟังก์ชันเองหรือไปหาพื้นที่ผิวเองนะคะ เราก็จะใช้เวลามากหน่อยนะคะ แต่ว่าข้อนี้โจทย์กำหนดฟังก์ชันมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีการหาค่าของฟังก์ชัน เราก็จะทำข้อนี้ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูจะหาพื้นที่ผิวของลูกบาศก์ที่มีด้านยาว 4 หน่วยนะคะ คุณครูก็ต้องหาอะไรนะคะ หา G4 นั่นเองนะคะ ก็คือแทน x ด้วย 4 ลงในสมการ gx เท่ากับ 6x ยกกำลังสองนั่นเองนะคะนักเรียน คุณครูก็จะได้ว่า g4 เท่ากับ 6 คูณกับ 4 ยกกำลังสองก็เท่ากับ 96 เพราะฉะนั้นลูกบาศก์ที่มีด้านยาว 4 หน่วยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ผิว 96 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ถ้าใช้การหาค่าของฟังก์ชันแค่นี้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อเลยนะคะนักเรียน กำหนด f(x) เท่ากับเศษ x ยกกำลังสองลบด้วย 25 ทั้งหมดส่วน 5 จงหา f ลบ5และ f 8นะคะ ข้อนี้เรามาดู f ลบ5กันก่อนนะคะนักเรียน F ลบ5ก็คือการแทน x ด้วยลบ5ลงในสมการนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ว่าลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย 25 ถูกไหมคะ ส่วน 5 นั่นเองนะคะ ตัวเศษของเราก็จะเป็น 25 ลบด้วย 25 ก็คือ 0 ส่วน 5 นะคะ 5 คือตัวส่วน เพราะฉะนั้น f ลบ5ของเราก็คือ 0 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเรามาหา f8 กันนะคะ f8 ก็คือแทน x ด้วย 8 ลงในสมการ เพราะฉะนั้นตัวเศษของเรานะคะก็คือ 8 ยกกำลังสองลบด้วย 25 ตัวส่วนก็คือ 5 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษของเราตอนนี้ก็คือ 8 ยกกำลังสองก็คือ 64 ลบด้วย 25 ก็คือ 39 นั่นเองนะคะ ตัวส่วนก็คือ 5 นะคะ เราจะตอบแค่นี้ก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ ถ้าทำเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น 7 เศษ 4 ส่วน 5 นั่นเองค่ะนักเรียน และตอนนี้นะคะก็ถึงตาของนักเรียนแล้วล่ะค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาลองดูกันนะคะกำหนด f(x) เท่ากับ 3x ยกกำลัง 3 ลบด้วย 2x ยกกำลัง 2 บวก 4x ลบด้วย 1 จงหา f ลบ2นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราต้องการหา f ลบ2เราก็ต้องแทน x ด้วยลบ2ลงไปในสมการนะคะ เราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะนักเรียน พจน์แรกนะคะเราก็จะได้ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 ก็คือลบ8คูณกับ 3 ก็คือลบ24 นั่นเองนะคะนักเรียน พจน์ที่2นะคะเราก็จะได้เป็นลบ2ทั้งหมดกำลัง 2 ก็คือ 4 4คูณ2ก็คือ 8 ก็เป็นลบ8นะคะ ต่อไปก็จะได้ลบ8แล้วก็ลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้เราก็จะคำนวณออกมาได้เท่ากับลบ41 นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ว่า f ลบ2เท่ากับลบ41 นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูขอสรุปให้อย่างนี้นะคะ ก็คือในกรณีที่ f เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชัน และค่าของ y ขึ้นอยู่กับค่าของ x นะคะ เราสามารถเขียนแทนได้ด้วย y เท่ากับ f(x) แล้วเราก็จะเรียกเจ้า f(x) นะคะว่าค่าของฟังก์ชัน f ที่ x ค่ะ และเรานะคะก็ยังหาค่าของฟังก์ชัน f ที่ x หรือเจ้า f(x) นี้ได้นะคะ โดยการแทน x ด้วยค่าที่เราต้องการลงไปในสมการ จากนั้นนะคะคำนวณหาค่าตามลำดับของการดำเนินการนั่นเองค่ะ การแทนค่าไม่ได้ยากนะคะนักเรียน แต่ต้องระวังการคำนวณต้องตามลำดับของการดำเนินการเท่านั้นนะคะ นี่คือข้อควรระวังในการหาค่าของฟังก์ชันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ได้ทราบอีกค่ะว่า เราจะดูว่าความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันเนี่ย นอกจากเราดูที่ การแทนค่า x ลงไป 1 ค่า แล้วจะได้ y 1 ค่าเสมอแล้วเนี่ย เราสามารถสังเกตจากกราฟของฟังก์ชันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ